ส่วนที่สมุทรสาครครับวัดใหญ่จอมปราสาทเจ้าหน้าที่ปปปปปทก็ลงพื้นที่ไปแต่ว่าไปพูดคุยกับพระครูสาครสุตกิจซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะตำบลท่าฉลอมเจ้าอาวาสตอนนี้อย่างที่ทราบกันไม่อยู่นะครับพระมหาธิวากรที่พบว่าจากข้อมูลตำรวจมีการโอนเงินไปให้สีกากอล์ฟล้านกว่าบาทคือตอนนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นมีการโอนเงินไปให้อันนี้เป็นเรื่องจริงแต่ส่วนจะมีเรื่องชู้สาวหลักฐานคลิปภาพอะไรนั้นยังไม่มีก็ต้องตรวจสอบกันก่อนว่าเงินที่โอนไปให้สีกากอล์ฟเป็นเงินของวัดไหมเป็นเงินส่วนไหนไหมแต่ถามว่าวัดใหญ่จอมปราสาทเนี่ยมีเงินเข้าวัดจำนวนเท่าไหร่ยังไงมีพระท่านให้ข้อมูลนะครับบอกว่าจริงๆรายได้หลักของวัดเลยเนี่ยมาจากเงินค่าที่จอดเรือเพราะว่าติดกับแม่น้ำก็มีค่าที่จอดเรือ สองหมื่น บาทต่อเดือนซึ่งตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเท่านี้หรือเปล่าเพราะว่าจะมีเรือลำเล็กเรือลำใหญ่ก็ต่างกันเงินทอดกฐินปีที่ผ่านมาหนึ่งล้านบาทเทศมหาชาติ
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทเงินจากตู้บริจาคสองตู้ตั้งอยู่ในกุฏิแล้วก็อยู่ที่โบสถ์เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ซึ่งมันไม่รวมกับเงินของวัดรายได้ของเจ้าอาวาสท่านเนี่ยสอนทำบาลีประมาณสักเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปสอบถามพระลูกวัดนะครับแล้วก็เจ้าคณะตำบลก็จริงๆค่าน้ำค่าไฟเนี่ยล่าสุดท่านเจ้าอาวาสที่ไม่อยู่แล้วเนี่ยพระมหาธิวากรเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดลองดูบรรยากาศช่วงที่เจ้าหน้าที่คุยกับพระลูกวัดแล้วก็เจ้าคณะตำบลครับ
ค่ะ
เจ้าอาวาสคนเก่าเนี่ยก็โอนเงินให้เสียก็ประมาณล้านสอง
ล้านสอง
ครับผมล้านสองซึ่งตัวนี้ผมตรวจสอบเบื้องต้นแล้วครับพี่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมีธนาคารบัญชีส่วนตัวหนึ่งบัญชีของกสิกรครับผมแล้วก็บัญชีวัดเนี่ยเจอมาสองบัญชีแล้วครับเป็นธนาคาร ทั้งสองบัญชี
อืม
บัญชีวัดหมายถึงว่าบัญชีที่โอนเนี่ยเป็นบัญชีส่วนตัว
ชื่อวัดเลย ครับผม
บัญชีที่โอนไปให้กอบเนี่ยเป็นส่วนตัวใช่ไหม
เออยังไม่ทราบครับพี่แต่ว่าน่าจะ
มันมีเลขอยู่
ตอนที่เขาเป็นเจ้าวาดใหม่ๆเขาก็ตั้งไว้เราก็รู้ว่ามันมี
อืม ครับ
แต่ว่าลาออกไปแล้วเราไม่รู้เพิ่งจะรู้วันนั้นเนี่ยวันจริง
เพราะฉะนั้นในในในการบริหารจัดการบัญชีวัดเนี่ย รายรับของวัดเนี่ยเท่ากับว่าเจ้าเจ้าอาวาสท่านเป็นคนดูคนเดียว
อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือเข้าไปบริหารการจัดการให้กับเจ้าอาวาสบ้างไหม
ส่วนมากก็ไม่มี
ไม่มีเลย
เออเจ้าวาดท่านก็
ใช่อันเดียวกันปะ
เตรียมตั้งองค์ใหม่แต่ยังไม่ได้ทำหนังสือตั้ง
เลข
อืม
ล้านกว่า
บอกให้รู้ว่าองค์นี้เป็นวายาแต่ยังหนังสือตั้งเป็นทางการ
ใช่ไหม แต่แต่ยังไม่ได้เลขใช่ไหม
บุคคลสำคัญที่มาให้ข้อมูลเนี่ยเป็นอดีตไวยาวัจกรวัดใหญ่จอมปราสาทนะครับนายชัยยุทธสถาวรสมิทธซึ่งลาออกไปได้สี่ปีทำอยู่ปีหกสองถึงปีหกสี่ที่ลาออกเนี่ยเพราะแกไปเล่นการเมืองท้องถิ่นตั้งแต่ลาออกไปก็ทำให้เจ้าอาวาสคือพระมหาธิวากรดูแลบริหารจัดการเงินวัดรูปเดียวทั้งหมดไม่มีใครเข้าไป
อ๋อไม่มีกรรมการวัดด้วย
ไม่มีกรรมการวัดไม่มี
ค่ะ
อืม
ไวยาวัจกรท่านใหม่ขึ้นมาก็เลยไม่รู้ว่าเส้นทางการเงินเนี่ยมันยังไงกันแน่
อืม อืมอ้าวคุณผู้ชมครับจากวัด วัดใหญ่จอมปราสาทที่สมุทรสาครขยับกลับเข้ามาดูวัดหลวงในกรุงเทพมหานครแล้วคนก็พูดถึงเยอะมากก็คือวัดประยุรวงศาวาสคือปรากฏว่ามีพระชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่งมีรายงานข่าวขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่านก็แล้วกันเพราะคือหลักฐานมันก็ยังไม่ปรากฏชัดแต่มีแค่รายงานบอกว่า พระชั้นผู้ใหญ่ของวัดประยูรเนี่ยไปเกี่ยวข้อง กับตัวของสีกากอล์ฟ ล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงพื้นที่ไปนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับพระลูกวัดรูปหนึ่ง ปรากฏว่าคือ เอาละอย่างที่บอกหลักฐานเนี่ยมันยังโยงไปไม่ถึงเรื่องเงินเส้นเงินต่างๆยังไม่ชัดแต่พระรูปนี้ หายตัวออกจากวัด เป็นปริศนาเลยนะฮะไม่มีใครติดต่อได้จะเข้าไปพัวพันกับสีกากอล์ฟไหมหรือเส้นเงินมันจะโยงไปถึงแค่ไหนพระลูกวัดก็บอกว่าคือ วัดไม่ได้กังวล ทุกอย่างก็ต้องว่าตามกระบวนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่แล้วพระชั้นผู้ใหญ่รูปนี้ไม่ได้มีอำนาจเข้าถึงการเบิกจ่ายบัญชีเงินวัดเพราะมันต้องมีกรรมการในการเบิกจ่ายร่วมกันกับพระชั้นผู้ใหญ่รวมไปถึงเจ้าอาวาสเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พร้อมให้ปปป.และเจ้าหน้าที่ปปท.เข้ามาตรวจสอบเส้นทางเงินแต่ถามว่าพระชั้นผู้ใหญ่รูปนี้ที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ย ติดต่อได้ไหมจนถึงขณะนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ท่านหายไปไหนด้วย
ว่ามันมีเหตุการณ์ขึ้นท่านจะตั้งกรรมการมาตรวจสอบ ภายใน แต่ว่าคงมีบทลงลงโทษอะไรของของวัดอยู่
อ๋อ
ส่วนมากแล้วท่านท่านไม่ใช่อะไรนะระดับที่เข้าถึงเงินวัดอ่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่ามีกรรมการที่เขาดูแลเงินวัดอยู่ อือฮึ
อืมจากนั้นเลยก็น่าจะไม่โยงกับวัดไม่เกี่ยวกับวัด
ใช่คงคงคงไม่เกี่ยวกับเงินวัดอ่ะคงจะเป็นเงินส่วนตัว
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปอีกรอบนึงตอนเช้านะคะเผื่อว่าจะเจอตัวพระที่กำลังตามหากันอยู่แต่ตอนเช้านี้ก็ไม่เจอท่านเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
ซึ่งทางผู้สื่อข่าวก็รออยู่เผื่อว่าจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีพระรูปอื่นมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีพระเทพปวรเมธีได้มีค่ะมีพระครูวินัยธรวิเชียรเป็นผู้แทนของวัดมาให้ข้อมูลนะคะบอกว่าตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้เช่นเดียวกันแต่ว่า ทางคณะสงฆ์เนี่ย เขามีการตั้งคณะกรรมการประชุมกรณีนี้เป็นกรณีพิเศษแล้ว แล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่าติดต่อได้จะให้พระรูปที่ถูกระบุกล่าวหานั้นน่ะมาให้ข้อมูลซึ่งตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะให้ข้อมูลในกรณีเกี่ยวกับสีกากอฟว่าอย่างไรและการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาถ้าตรวจสอบแล้วว่ามีความผิดก็มีบทลงโทษตามขั้นตอนอยู่แล้วแต่ว่าจะขั้นไหนก็ต้องรอให้ติดต่อหรือตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ได้ก่อน
เจ้าคณะผู้ปกครองก็จะตั้งคณะกรรมการ นะ ในการที่จะ พิจารณาข้อเท็จจริง คณะกรรมการนี้โดยปกติก็จะเป็นพระ แต่ที่นี้ในการวินิจฉัยเขาต้องเรียกตัวผู้ที่ เป็นข่าวหรือมีปัญหาเนี่ยมามามาสอบ คือหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยท่าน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 บอกว่า ให้ท่านกลับไปตั้งสติ <laughs> ให้ท่านไปตั้งสติ ประมวลว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า จากข้อมูลนิติวิทยาศาสตร์ที่เราได้รับเนี่ย ก็คือเสียง คือแชทที่เขาพูดคุยกัน นะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเราไม่ทราบ ว่าเขาคุยอะไร เอ่ออันอันนี้อยู่ในอยู่ในแง่อยู่อยู่ในขั้นตอนของการติดต่อ ติดต่อพูดคุย แต่ยังไม่ถึงแต่การตรวจสอบนี่ต้องไปถามผู้ที่ ได้รับมอบหมายจากมหาเถรสมาคม
พระรูปที่กำลังชี้แจงคือไม่ได้มีข่าวโยงสีกากอบนะคะท่านเป็นตัวแทนของวัดที่ถูกพาดพิงและออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
อืม ครับ อืม
เพราะว่าอ้าวคือหน้าตาพระต้องยอมรับบางทีท่านก็หน้าตาคล้ายกัน
ครับ
ครับ
ใส่ห่มเหลืองเหมือนกันไม่มีผมไม่มีคิ้วเหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
อืม เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าณขณะนี้ เจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทที่สมุทรสาครและพระชั้นผู้ใหญ่ของวัดประยูร
ครับ
ยังหายตัวเป็นปริศนายังไม่มีใครเจอแล้วก็มีรายงานบอกว่าท่านยังไม่สึกนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าเพียงแต่อาจจะรับกิจนิมนต์หรืออะไรก็สุดแท้แต่ยังไม่มีใครเจอตัวนะฮะ
อีกวัดหนึ่งที่ยังไม่มีใครเจอตัวแต่ว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับวัดกัลยาณมิตรที่กรุงเทพมหานครทีมข่าวเราไปตอนเช้าที่ผ่านมาจนกระทั่งมีผู้ช่วยเจ้าอาวาสอีกรูปหนึ่งของวัดออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าพระปริยัติธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาที่พัวพันกับสีกากอฟเนี่ย ล่าสุดลาสิกขาไปแล้ว
เอ้า
แล้วก็เอารูปมาให้นักข่าวดูเป็นรูปในการนุ่งขาวห่มขาวคือสึกเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
แล้วไม่ได้สึกที่วัด วัดกัลยาณมิตรนะไม่ได้สึกในกรุงเทพด้วย
ค่ะ
บอกว่าไปสึกตอนเก้าโมงเช้าวันนี้ที่วัดบ้านค่ายจังหวัดระยองมีการกล่าวคำลาสิกขากับเจ้าวาดวัดบ้านค่ายเปลี่ยนจีวรเป็นชุดขาวส่งภาพนี้ไปให้กับพระพรหมกวีเจ้าวาดวัดกัลยาเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการยืนยันว่าลาสิกขาเรียบร้อยแล้วก็ลาสิกขาได้ตามปกติถึงแม้จะเป็นช่วงเข้าพรรษาที่ไปลาสิกขาที่นู่นเนี่ยท่านให้ข้อมูลบอกว่าเดิมทีเป็นคนจังหวัดระยองก็เลยไปลาสิกขาที่จังหวัดระยองแล้วก็ยืนยันว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสอดีตพระปริยัติธาดาเนี่ยไม่เกี่ยวกับเงินวัดไม่มีเงินวัดหายไปเพราะว่าระบบเงินวัดเนี่ยจะมีไวยาวัจกรดูแลถ้ามีการโอนเงินไปให้สีกากอฟจริงก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเงินส่วนตัวของท่านเองนั่นแหละ
อืม คือก็ต้องบอกนะฮะมุมหนึ่งเรื่องการทำผิดวินัยสงฆ์หลักฐานต่างๆก็อยู่ในโทรศัพท์มือถือของสีกากอล์ฟแต่อย่าลืมนะว่าในอีกมุมหนึ่งคือพระเหล่านี้ที่สึกไปเนี่ยเป็นเหยื่อของสีกากอล์ฟซึ่งตำรวจก็อยากให้พระ
ค่ะ
กลุ่มนี้ที่สึกไปแล้วเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพราะตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดหรือดำเนินคดีกับสีกากอล์ฟได้เลย
อืม ใช่เพราะว่าเสพเมถุนมันคือผิดทางวินัยค่ะจากความเป็นพระแต่ว่าในกรณีนี้ถ้าจะเอาผิดฐานกรรโชกทรัพย์ต้องมีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความ
อ่า อืม
พระที่สึกไปจะกล้าเป็นเจ้าทุกข์ไปแจ้งความหรือเปล่าคุณผู้ชมคะอีกวัดหนึ่งอีกพระรูปหนึ่งค่ะที่ถูกพาดพิงไปถึงคือกรณีของเจ้าคุณไสวพระภาวนาวิริยะคุณอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ค่ะเอ่อท่านให้ข้อมูลแบบนี้คือท่านเดินทางไปที่พิษณุโลกนะไปไปไปทำกิจ
ใช่
แล้วมีข่าวว่ามีเส้นทางทางการเงินน่ะโยงไปถึงแต่ท่านยินดีชี้แจงนะคะท่านบอกว่าหนึ่งไอ้เรื่องความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับสีกากอล์ฟพระภาวนาวิริยะคุณท่านบอกว่าไม่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ยอมรับเคยติดต่อกับสีกากอล์ฟจริงๆสีกาเนี่ยเอ่อเหมือนทักมาหาในโลกออนไลน์ท่านบอกว่าท่านมี Facebook เพราะว่าเอาไว้โพสต์ธรรมะคติธรรมอะไรแบบนี้โพสต์คำสอนสีกาทักมาหาหลังจากนั้นก็โทรมาและหยิบยืมเงินค่ะ อ้างว่าเดือดร้อนจะเอาไปทำธุรกิจเซรามิกมันต้องใช้เงินอยู่มันติดขัดมากเลยก็เลยตัดสินใจช่วยเหลือไปแล้วหลังจากนั้นก็มีการปรึกษาขอความช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆอย่างเช่นเลิกกับแฟนไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินส่งรูปเด็กมาให้ดูอ้างว่าลูกป่วยเคยช่วยสูงสุดไป หนึ่งแสนบาท สีกากอฟมีวิธีพูดให้ดูน่าสงสารลักษณะขอความเห็นใจแต่ยืนยันว่าช่วยเหลือไปตามอัตภาพไม่มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวอะไรกับสีกาแม้แต่น้อยเพราะไม่เคยเจอตัวเลยแล้วก็ไม่เคยหนีหายออกจากวัดไปด้วยฟังเสียงจากท่านค่ะที่เคยบอกว่าช่วยเหลือจริงๆสูงสุดคือ หนึ่งแสนบาท
มีนมกิน สั่งเซรามิกมาจากต่างประเทศ แล้วปรากฏว่าบัญชีเขาถูกแฮ็ก เขาบอกว่าถูกแฮ็กไปเจ็ดล้าน ไม่มีเงินจ่ายค่าของที่สั่งเข้ามา แล้วเขาก็พูดร้องห่มร้องไห้บอกเนี่ยถ้าไม่มีเงินจ่ายนะเสียหายไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ล้านเขาก็เหมือนมีจิตวิทยาสูงนะพยายามตื้อพยายามอขอแต่เขาใช้ลักษณะว่าให้เกิดความสงสาร บางทีก็เสียงเครือเหมือนจะร้องไห้อะไรเงี้ยนี่พระอาจารย์ก็มาชั่งใจเอ๊ะระหว่าง สี่ถึงห้า ล้านเขามันเยอะมากนะ กับกับเงินแสนของเราเนี่ยพอดีจังหวะตอนนั้นน้องสาวที่อยู่อเมริกาเขาให้ไว้ไง ให้ไว้ก็เลยเอ๊ะคิดไปคิดมาก็เลยตัดสินใจช่วยเขาสักทีที่ก้อนนั้นก็คือแสนหนึ่งที่จำได้คือหนึ่งแสนก็เป็นเป็นเงินส่วนตัวอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าน้องสาวให้เขาไว้ไงเผื่อมันมีเผื่อบางทีญาติพี่น้องคนไหนเดือดร้อนฉุกเฉินก็ได้เอาเงินก้อนนี้ไปใช้อะไรเงี้ย ก็เลยเอาเงินก้อนนี้แหละให้เขาไป
โอ้หลวงพ่อให้เขายืมเงินไปแสนหนึ่งช่วยเหลือเขาไปแสนหนึ่งเคยทวงคืนหรือเปล่าคือถ้าถ้าเป็นลักษณะการกู้ยืมเงินเจ้าหนี้ก็ทวงได้ท่านบอกว่าเคยถามฝั่งผู้หญิงนะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนจนกระทั่งปลายปีหกหกก็หายขาดการติดต่อไปเลยอืมโอ้โหต้องกล้าขนาดไหนเนี่ยไปยืมเงินพระนะ
อืม ครับ อืม โอ้แล้วเป็นแสนเลยนะคุณผู้ชมยังอยู่ที่พิษณุโลกแต่เขาบอกว่ามีอยู่อีกวัดหนึ่งก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารคือมีรายงานนะฮะคุณผู้ชมว่าตัวของพระราชรัตนสุธีท่านหายตัวไปจากวัดตั้งแต่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสข่าวว่าตำรวจปปปแล้วก็เจ้าหน้าที่ปปชปปทเนี่ยจะเข้ามาปูพรมหลายวัดเลยคือหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุด้วยปรากฏว่าทีมข่าวเราก็ปักหลักอยู่ที่วัดมีคนมาทำบุญปกติแต่
อืม
ยังไม่เจอตัวของพระราชรัตนสุธี ไม่รู้ว่าท่านไปไหนท่ามกลางกระแสข่าวลือนะครับว่าท่านไปลาสิกขาหรือยังแต่ก็ยังไม่มีการเจอตัวและ ยังไม่มีการ โชว์หลักฐานที่ชัดเจนว่าตัวของท่านเนี่ยไปเชื่อมโยงถึงสีกากอล์ฟมีแค่คำให้การที่พาดพิงไปถึงเท่านั้นก็ต้องย้ำนะครับว่าตัวท่านยังไม่เจอแล้วยังไม่มีหลักฐานได้เชื่อมโยงไปถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแค่คำอ้างพาดพิง